คนวันนี้เราเดินมาใกล้ ค่ะ มันสวยมากเขาเปลี่ยนสีตึกแล้วให้เดี๋ยวให้ที่เราเอ่อพาสปอร์ตไปเช็ค นะคะ เหมือน feel แบบตัวคนเข้าเมืองแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินมาเปลี่ยนไปเพื่อไปเซินเจิ้นนะคะ ที่เราเช็คอินแล้วนะคะ กวางตงนะคะเรากำลังเดินไปที่โบกี้ของเรา อันที่ห้าเพื่อ ไปต่อเครื่องที่เซินเจิ้นค่ะ ตั้งนะคะ เวลาเขาพูดใช่ไหมมันจะมีสามภาษาก็คือ普通话ภาษาจีนกลาง แล้วก็ ภาษากวางตง话 เนี่ยกวางตง话แล้วก็ภาษาอังกฤษ คือมีสามภาษาเลย จงชิ่งไม่ใช่แบบนี้เนี่ย ตอนนี้เรา ได้ที่พักที่เซินเจิ้นแล้วนะคะทุกคน คืนละประมาณห้าสิบหยวนเองทุกคนถูกมากเฮ้ยมันไม่ใช่ห้าสิบประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบนี่แหละเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้คือมันใกล้ห้างมากทุกคน นี่คือห้างใช่ปะโรงแรมของเราอยู่บริเวณนี้ ดีมากห้องแบบดีมาก ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับไปที่พักแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวกัน โอ้โหสวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อร่มค่ะ เพราะว่ามันเขียนว่าวันนี้ที่เซินเจิ้นฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์คือว่าทันเดอร์โดมเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ทำไมมันเตือนในโทรศัพท์ก็เลยคิดว่าจะไปซื้อร่ม สักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ซินกุยนะคะซินกุยตี้เถียเพื่อ นั่งรถไฟเข้าเมืองนั่นเองค่ะวันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ สบายๆเพราะอากาศร้อนนั่นเอง เดี๋ยวเขาจะเป็นบริเวณเขต ไผ่ชานค่ะทุกคน มันก็เลยจะเป็นแบบว่าไม่ได้เมืองค่ะแล้วก็เลยต้องนั่งที่เถียรถไฟเข้าไปนะคะ เมืองเมืองนี้เขาไม่ ขับรถไฟฟ้านะคะเขาปั่นจักรยานค่ะทุกคน เขามีถนน สังเกตคือถนนแม่งก็คือให้ปั่นจักรยาน โอ้ my god มาทำธุระหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ ตอนนี้ออฟฟิศก็ สบายๆ
每个位置下当导航走吧。
นี่เราอยู่ในเมือง เซินเจิ้นนะคะตอนนี้กำลังจะไปห้างที่มันแบบสวยๆใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง โคตอนนี้เราถึงทุกคนดูเห็นไฟข้างหลังไหม เดี๋ยวให้ดูว่าเราเจออะไรกันที่เซินเจิ้น ก็ตัวนี้ก็จะชื่อว่า เอ่อ 市民中心อะไรสักอย่าง เดี๋ยวจะแปะ ให้แล้วก็นั่งมาที่สายสองนะคะเออเชียงแล้วก็จะมาถึงตรงนี้ แล้วก็เดินออกมาที่ประตู C ชูโขซีนะคะ แล้วก็จะได้เจอที่แบบนี้เลยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็สามารถมานั่งดูได้เพราะมีคนนั่งชิลเยอะมากแบบมันเป็นลานกว้างให้เด็กมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ สวยอะ คนตอนนี้เราเดินมาใกล้ขึ้นนะคะ มันสวยมาก เขาเปลี่ยนสีตึกแล้วเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ให้ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือสวยมากทุกคน โอ้โหมันแบบ โอ้โห คนสวยมาก ดูข้างหลัง <gasps> สวยมาก เดินทางแค่เจ็ดหยวนนะคะ จากอีกฝั่งหนึ่งแบบอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเปิดแมปให้ดูคือแบบมันเดินทางถูกมากแล้วก็สวยด้วย คนทุกคนถ้าคนสังเกตพื้นถนนหรือว่าพื้นทางเดินเนาะ แทบจะไม่มี ขยะเลยก็ทำให้คนที่เนี่ยเดินได้ดีเยอะมากเลยนะคะ ที่สุดจะแบบว่า เราถึงโรงแรมกันแล้วนะคะทุกคน โรงแรมเราอยู่ตรงนี้ ที่พักถูกมากตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินข้าวเย็นกัน เพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าทุ่มแล้ว หาอะไรกินก่อน
เราซื้อบัตรรถไฟจากกวางโจวไปเซินเจิ้นสี่ร้อย บาทหรือว่าเจ็ดสิบเก้าหยวนนะครับ สถานีต่อไปฮ่องกง